สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางที่รักทุกท่านค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กระตุ้นทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ติดตามการดำเนินการตามโครงการของนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลนะคะ เพื่อดูแลประชาชนทุกสาขาอาชีพอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการขับเคลื่อนพืชเกษตร และเศรษฐกิจภาคการเกษตรอย่างยั่งยืน อาทิ ยางพาราไทย ถือเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทย ซึ่งข้อมูลการยางแห่งประเทศไทย ประเทศไทยเป็นผู้ส่งออกยางพาราอันดับหนึ่งของโลกนะคะ มีส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่ร้อยละ สามสิบแปดจุดหกห้า คิดเป็นการส่งออกยางพาราประมาณ สามจุดเจ็ด ล้านตันต่อปีค่ะ ตลอดจนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดการณ์ว่าไทยส่งออกยางพาราไปทั่วโลกกว่า สี่จุดสองหนึ่งแปด ล้านตัน เพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดศูนย์สาม จากปีก่อนที่ส่งออก สี่จุดหนึ่งสามสี่ ล้านตัน สืบเนื่องมาจากปริมาณความต้องการใช้ยางพาราของโลกมีมากขึ้น และตัวเลขดัชนีภาคการผลิตสูงขึ้น ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของโลก ภายหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะส่งผลสถานการณ์ยางพาราเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ นายธนกรกล่าวว่า การที่ราคายางมีเสถียรภาพมากขึ้นนี้ ทำให้โครงการประกันราคายางของรัฐบาล มีความสามารถจ่ายค่าชดเชยส่วนต่างให้ประชาชนลดลงนะคะ แม้ว่าจากการศึกษาพบว่าเกษตรกรสวนยางมีความพอใจในโครงการนี้ อย่างไรก็ดีค่ะ นายกรัฐมนตรีได้กำกับสั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ดำเนินโครงการควบคู่กับโครงการประกันราคา เพื่อแก้ไขปัญหาผลกระทบที่ส่งถึงประชาชนให้ครอบคลุมทุกมิติค่ะ และเพื่อความยั่งยืนนะคะ เนื่องจากยางพารามีผลผลิตตลอดทั้งปี เมื่อผลผลิตออกเยอะจะมีผลถึงราคายาง อาทิเกษตรผลิต พาณิชย์ตลาด คือการสนับสนุนการปลูกพืชผสมผสาน ควบคู่กับการวางแผนการขาย การให้เงินอุดหนุนกับเกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อเสริมสภาพคล่อง การบริหารจัดการปริมาณผลผลิต และปริมาณการใช้งานให้พอดีกัน สินเชื่อสนับสนุนชาวสวนยาง เพื่อขยายกำลังการผลิตของผู้ประกอบการค่ะ ทั้งนี้นะคะ รัฐบาลได้ร่วมกับการยางแห่งประเทศไทยดำเนินแผนงานและวางโครงสร้างพื้นฐานให้กับอุตสาหกรรมยางพารา เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับยางพารา พัฒนาและคิดค้นเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ ในการแปรรูปยางพารา เพื่อเพิ่มปริมาณการใช้ยางพาราอย่างเป็นรูปธรรม รวมถึงวางแผนการขายและจำหน่าย ซึ่งจะเป็นการสร้างมูลค่าและเพิ่มมูลค่าให้กับยางอย่างมากค่ะ นายธนากรยังกล่าวต่ออีกนะคะว่า ขอให้มั่นใจว่าภาคการเกษตรถือเป็นหัวใจสำคัญของประเทศนะคะ อาทิ ยางพารา ซึ่งถือเป็นพืชเศรษฐกิจ มีความสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศค่ะ นายกรัฐมนตรีจึงได้กำหนดนโยบายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันเร่งดำเนินการส่งเสริมการเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรไทย พร้อมเดินหน้าผลักดันเกษตรกรไทยให้เข้าถึงองค์ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม รวมทั้งส่งเสริมกลยุทธ์การขายแบบใหม่ๆนะคะ ที่เข้าถึงผู้คนจำนวนมาก ผ่านเทคโนโลยีดิจิทัลในแบบ New Normal นะคะ ตลอดจนส่งเสริมให้คนรุ่นใหม่ให้เท่าทันต่อยุคดิจิทัล ศึกษาการผลิตที่สอดรับกับรูปแบบการบริโภคสมัยใหม่ ซึ่งเป็นแนวทางการทำงานของนายกรัฐมนตรีตลอดมาค่ะ ในการแก้ไขปัญหาอย่างครอบคลุมทุกด้าน มุ่งทำงานแก้ไขปัญหา โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ แอดมินก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ